สวัสดีท่านชมท่านด้วย พบกับรายการ Talesrunner Thailand Racing แห่งเพนประเทศไทยแห่งรถแข่งของพวกเกมวิ่ง ครับผม ก็คือว่ามีอะไรมาใหม่แล้วครับ ไปติดตามดูผมได้เลยครับ ก็คือว่ามันมีฮารุมาครับ สำหรับท่านใดที่มีฮารุแล้ว ซื้อชุดฮารุไปได้เลยนะครับ 1,500 TR ครับ ก็คือว่า มันจะมีเซตคือเริ่มเล่นก็คือมีพวกบนหัว แล้วก็ ผ้าพันคออะไรอื่นเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะมีไอเทมเลเวลคู่รักด้วยนะครับผมยังไม่พาไปดูเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ที่ตรงข้างๆผมคือ NAC T คือม้าสุดเก่ง เขาเรียกชื่อเล่นเป็นว่าเองนะครับ ก็คือว่ามันคือ ตรงข้ามที่ไม่ใช้การใส่ชุดเกตนั่นคือ ดูตัวแฟนผมเองนะครับ ก็คือมันจะมีไอ้นี่อันดับพอยคู่รัก โอเคนะครับมาไปเล่นนานนั้นครับผมไม่เคย เป็นยังครับตรงข้างฮารุที่มีเมื่อกี้อ่ะ แล้วว่าเขาเติมนานแล้วเพราะฮารุจึงหาไปแล้วนะครับ พอเขาใส่ชุดเซ็ตผสมไอเทมอะไรครั้งนี้ครับโอเคนะครับผม แล้วครับโอ้โหเดี๋ยวเอาเมาส์มาแป๊บนึง เมาส์ของผมมันไร้สาย แล้วครับโอเคนะครับ ว่าเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมาใหม่ไหม ไม่มีอะไรครับ แต่ที่ส่วนของอาเบลก็ฮารุก็ไม่มีเพราะมันไม่ได้อัปเดตอะไรมาดูที่ฟาร์มกันเลยนะครับ ผม เดี๋ยวก็รู้เองนะครับ หาวิธีของผมได้เลยครับ วันนี้ผมถือเมาส์และสายครับวันนี้ผมเล่นทีวี40 นิ้วอ่ะ อันนี้ เรื่องผลิตลูกอมหลากหลายรส คือ ต้องเป็นเม็ดสีแดงขึ้นไป มันน่าจะเป็นไอเทมถาวรเนี่ยแหละครับ เครื่องผลิตพัดเค้ก นี่เกรดเฮดครับ นี่ไม่เกรดเฮดก็เป็นไม่เป็นทีอาร์นี่ตั้งอย่างนี้ครับ ลูก ต้นหอมโมเสทานี่ ก็มาผลิตเลนยี่เลน